ฮะ
เวลาไปไหนตอนมืดจะได้ป้องกันได้
เขาฝังเข็ม
แต่หนูก็ไม่ได้ดื้อ
อยู่โรงพยาบาลไหนเขาฝังเข็มให้อะ
อยู่โรงพยาบาลสิกิ
โรงพยาบาลศรีกิจมีจิตเวชอยู่เหรอ
ไม่ก็หนูรักษาตั้งแต่นั้นอยู่นู่นแต่ก่อนหนู
หมอเขาบอกว่าเป็นอะไร
เป็นจิตเวชหนูก็ไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ทีนี้หนูไม่มี แม่เสียแล้วหนูก็อยู่กับป้า หนูก็ขอให้น้าหมอถูหวย
เอาเอาอันนี้เอาแมสขึ้นเอาแมสขึ้น ใช่ วันนี้ไปไหนมา
วันนี้ไปดูเขาถอนผักบุ้งมา เขาก็ให้เชือก
แล้วอยู่กับป้าแล้วเขาไม่มีตังค์ให้ใช้เหรอ
ไม่หนูก็ ใช้เงินเดือนคนพิการก็มันยังไม่ออกก็แล้วแต่ ถ้าน้าหมอจะให้กี่บาทก็ไม่ได้ว่า หนูก็ไม่อยาก
<laughs>
ขอหรอกเพราะว่าท่าน
ให้ 20 บาทได้ไหม ได้อะเอาไปซื้ออะไร
ขอไปซื้อ ของกิน
<laughs> โอเคจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตังค์